กายาว่าจาจิตตามังวันธานาข้าติมเดีเสียสนทุเวสุนเียเทวาโกเชเมตโติยัมปีกายาว่าจาจิตต่างมังวันทาาข้าติมดเดียเสียสนทเวสนเียเทว โอ้เช่นเมอตติยัมพีทายวาจาจิตตังอัญวัฑนานาฟาติมบดีสีสดโพเวสนเตรียมเทวาปูเช <Sessos> <Sessos>